สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเอก Official นะครับ มื้อนี้เล่นแล้วงานที่จังหวัดเลยครับ บ้านกับพีนะครับ ตอนนี้กำลัง เก็บของเก็บของนะครับ ทางคอนวอยกำลังเก็บเวทีนะครับ แล้วก็กำลังสิ ยกลังยกหยังขึ้นรถเพื่อที่จะไป ทำการแสดงต่อนะครับ จังหวัดอุดรธานีโนนสะอาดนะครับ มื้อแลงนี้โนนสะอาดนะครับ เดี๋ยวสินำพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าครับ หลังเตยล่าลงมานะครับ ไปเบิ่งว่าทีมงานเฮ็ดหยังกันแหน่นะครับมื้อนี้ไป นี่นะครับกำลังเตรียมลังกันครับ ทั้งชุดหมอลำ เครื่องสำอางต่างๆนะครับก็มารอ มารอขึ้นนะครับ นางน้อยกำลัง คุมคุมเกมอยู่ ก็จะมีทีมงานขึ้นนะครับ เป็นทีมงาน ทีมงานคอนวอยทีมงานประดับแหละครับเพิ่นรับหน้าที่ขึ้นนะครับ มีค่าแรงอีกต่างหาก ส่วนหนึ่ง นอกจาก นอกจากเอ่อการเก็บเวทีนะครับ ก็รับงานขึ้นลังให้ ศิลปินให้แดนเซอร์นำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เวที ทีมส่วนที่เก็บก็เก็บอยู่ครับ แบ่งหน้าที่กันนะครับ พร้อมได้รถ อ้าวคือไปไว้เถอะ ไปกับไป โอ้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ส่วนหน้านะครับ เก็บส่วนหน้านะครับโครงสร้างเวทีส่วนส่วนด้านหน้านะครับฟอร์ด้านหน้า เก็บขึ้นรถ คุมงานโดยเจกรนะครับ เสื้อเขียวๆเป็นเจกร ส่วน ส่วนของด้านหลังก็จะเป็นหน้าที่ของอ่า ทีมงาน พ่อไพ่ครับช่างไพ่นะครับ ท่านี้ก็เป็นด้านหน้าวัดนะครับ ไปเทิงเขานะครับเด่นเทิงเขานะครับเมื่อคืนนี้ เวลาลงเกือบเจ็ดโมงครับเวลาเสร็จ มาเลยใส่พ่อ
ได้ยางเลาะยางเลาะยางเลาะ
พ่อยศนะพ่อยศนะครับ ยังรอ survey
ยางเลาะซื้อพี่ว่าใครสิได้ออกไป
ผมไป survey หาแนวกินมาหันบ่มีไหม
มีแล้วกินมาเลยอยู่ทั้งภูเขาก็สิ
บ่มีหรอกเนาะ กินทั้งหนาหมดแล้วเนาะ
เอามันคือลงเร็วแต่ ตกใจ
ด้านนั้นก็จะเป็นพอสุกนะครับพอสุกเห็ดทั้งเก็บเวทีทั้ง ขับรถ หลายนาทีครับ สองนาที สติกเกอร์ใหม่งามๆครับโสมโอที โสมโอทีนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับเก็บไฟเก็บ โครงเหล็กเก็บนั่งร้านเครื่องเสียงข้อเวทีต่างๆนะครับ เก็บเสร็จก็สิเดินทางไป การแสดงที่ อำเภอโนนสะอาดจังหวัดแรงอุดรธานีนะครับ ตลาดนัดข้างธกสว่าซั่นครับ พอไฟกับพอหยุดกำลังอะไรกันอยู่ กำลังปรึกษาหารือครับ ทาง อ๋อนี่ก็จะเป็นเป็นลำโพงนะครับ เป็นเห็ดโอ้เหมือนมันง่ายเลยนะครับ ลำโพงยังไง ตรงแวบแกบดีขนาด ปึ๊บเรียบร้อย ปิดฝาดิบัดนี้ เป็นอุโบสถนะครับ อยู่เทิงเขาอีหลีหรอครับยอดเขาเลยครับ ตอน เดินทางมา แนมขึ้นมาสูงๆไปจังเห็นวัดนี้นะครับ มาด้านนี้กันด้วยครับ ข้างบนก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำอ่าน้องแดนเซอร์กำลังรอต่อคิวอาบน้ำกัน ผมอาบแล้วตะกี้ครับ ผมอาบก่อนเลย แดนเซอร์นะครับกำลังต่อคิวอาบน้ำกันนะครับ ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ทางพูนทางพุ่นครับ ทางหลังๆครับห้องน้ำส่วนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นโรงครัวครับ โรงครัวของวัดนะครับ คนมากำลัง ตักบาตรกันครับ มึงแม่ครัวมันเห็นหยังอุ้ยต้มหน่อไม้ครับพี่น้อง ก็คือมีหน่อไม้ยามนี้ อืม หน่อไม้ปลูกบ่ น่าสิเป็นหน่อไม้ปลูกนะครับ มีแต่หน่องามๆเลยมีแต่หน่อเท่ากันเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแม่ครัว กับเขานะครับ ที่จะมาซอยบุญซอยงานนะครับ ให้เบิ่งสติกเกอร์ไหมครับ สติกเกอร์ติดรถนะครับ รถทีมงานสาวน้อยนะครับ งามงาม พอแล้วยังโก พอแหลมวัดแล้วก็แอนแล้วก็ บอสโจแล้วก็พี่พรนะครับ สำหรับคันนี้ปุ้ยลุงอรุณนะครับ นี่จะเป็น ด้านหลังนะครับหลังเวที ทีมงานสั่งไพ่ครับกำลังเก็บกำลัง เซ็กซี่ นี่แหละครับ ใส่แล้วพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับกำลังเร่งมือเลยครับเพราะว่าเดินทางไกลครับ จากบ้านกะพีจังหวัดเลยกับไปอุดรว่ามันสิสองร้อยกว่าอยู่บ่ครับ ในงานมื้อแลงครับ เมื่อวานนี่มาจากบ้านแพงก็มาฮอดนี่ก็สองร้อยหกสิบหกโลว่าซั่น กลับไปนี่ก็สิสองร้อยกว่าคือเก่าครับ อันนู้นก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้อง อีกอีกที่หนึ่งครับ มีหลายห้องมีฝั่งฝั่งยิ่งฝั่งซ้ายนะครับ หลายห้องอยู่ฝั่งนี้ผมอาบฝั่งนี้ละเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็มี แดนเซอร์คนต่อกันอาบน้ำครับ จะเป็นรถครัวจอดตรงนี้นะครับ กำลังเก็บของให้กันครับ อีกฝั่งหนึ่งของเวทีครับ อีกฝั่งลำโพงขวา อันนี้ก็กำลัง เอานั่งร้านลงนะครับ บัดนี้สิพาย่างไปรถบัสครับผม รถบัสจอดไกลครับ เพราะว่าในวัดมันแคบนะครับงานครับ โอ้นี่เลาะเลาะมานำหัวเพิ่นเด้ นี่คือรั้ววัดนะครับ ออกมาสู่ บ้านของพี่น้องข้างวัดนะครับ ย่างไกลเติบครับจั่งสิเห็นรถบัส นู้นเป็นถนน จอดนำป่ายางพาราพุ่นครับ หมู่บ้านเพิ่นเป็นเอ่อแบบแบบว่าแบบ แบบแบบอยู่ใน ตีนเขาแบบนี้ครับ เป็นขั้นบันไดจั่งซี้ครับ ฝนตกมันเป็นตาตาพังบ่ มันเอียงๆไหมครับ เพิ่นก็ตั้งแบบเอียงๆบ้านเพิ่น เพิ่นน่าสิมีวิศวกรคำนวณดีดีแหล้วครับ ขึ้นภูเลยครับนี่ย่างเมื่อยๆ <laughs> ย่างมารถบัสนี่เมื่อยแล้วครับ พู้นรถบัส นี่นะครับ จะเป็นผัก เป็น เป็นอะไร เป็นขั้นๆนะครับ สร้างบ้านก็เป็นขั้นๆขึ้นเทิงภูเขา นี่นะครับ โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง ขึ้น ขึ้นภูมาหารถบัส ไปใส่กันเบิดขึ้นนอนแล้วบ่อ๋ออยู่อยู่ทางป่ายางพาราเฮ็ดหยังกัน เอาเลยเอาเลยข้านกินทั้งนาพุ่นละนี่ครับครูเอครับแม่โดมกำลังห้องทองกำลังห้องทองกันครับ
มาอ้ายไม่
เอาเลยเอาเลยครับ
ครับอ้าย
เอาเลยต่อให้เราไปกินน้ำกรด
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่แม่โดม
อร่อยอร่อยมานี่กินข้าวกับถังแดงดิ
โอ้ทั้งแดง
กินข้าวกับถังแดง เคยมีบ่พี่น้อง ถังแดง
ทั้งแดงเขาเคยได้ยิน
แมนพวกคนเอื่นนี่ยังก่อเฮ้
ปลาติดคุก
ปลาติดคุก
คือวางซั่น
มันแหง่กัน
แหง่กันอยู่
โอ้
แหง่
ปัดซิวา
แมน
อันนี้
เต่าห้องกินแล้ว
อันนี้ได้ยังนี่
ต่อ
ลดความอ้วน
ปลาพยุน
ลดความอ้วน
กินอยู่เบิดคืนปุ้ยสาม
ลดความอ้วน
เอียงก่อไปเอียงก่อ
ปลาพยุน
โอ้ผมไปเบิ่งป่าพยุนอยู่ทะเลจักเดียว
ลดความอ้วนด้วยล่ะหนูลดความอ้วน
ต้องไปเที่ยวทะเลเด็ดขาดเลย
ทำไมชอบบูลลี่
จะบอกกรม
บุหรี่
จะบอกกรมประมงขา
แม่
ป่าพยุนถิ่มให้หมด
แม่มันมาทำไมชอบบูลลี่หนูใส่
ขากลับรถพันชุมแพป่ะฮะ
เป็น
เป็นหยัง
ปล่อยสองคนนี่ลง
สองคนไหน
ไม่ผ่านชุมแพแต่วันนี้
นี่นะครับ
จะฟาดก็สีบุญเรื่องกัน
รถบัสจอดที่จอดไกลเลยครับ
แม่ต้องลงแล้ว
ติดสวนยางติดติดเขา
แม่มันก็บ่เว้นเด้อนั่นน่ะ
กำลัง
มันผ่านมันผ่าน
ทีมงานแม่โดมกำลังห้องทองกันกับครูเอนะครับ นี่นะครับ จอดไกลเติบครับ เพื่อสิกลับรถจากไหนบุนี่เอาละครับพี่น้องคลิปนี้นะครับถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยจักแหน่นะเดี๋ยวไปฮอดอุดรโนนสะอาดเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่เด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสวัสดีครับ